ซองเปล่า
เฮ้ยถ้ามันโดนหน้าปื้มอ่ะพี่แมนไม่ต้องเล่นขนาดนี้ก็ได้มั้ง
พี่ไผ่พี่ไผ่ไปช่วยหน่อยเหมือนคุณแมนกับคุณปื้มเขาทะเลาะกันอะ
ทุกคนคะวันนี้ปื้มมีเซอร์ไพรส์ให้พี่แมนค่ะพี่แมน
เซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์อะไรหมูป่ะเนี่ย
จริงไม่เชื่อพี่ลุกมาดู
เออมาดูหน่อยดิ
ลุกมาดิ
จะนอนพักโอ้โหขยันถ่ายคลิปที่เป่งเลย อะไรเนี่ยโอ้โห อะไรเนี่ยโอ้โห แม่งกับดักหลอกเด็กอ่ะ
ก็เห็นว่าพี่แมนผิวแห้งแบบอยากผิวออร่าแบบพี่ไผ่ไง
เธอจะไม่ให้ฉันแย่งกินใช่ไหมเธอถึงซื้อมาให้ฉันเนี่ย
มาแกเป็นห่วงอยากให้พี่ผิวดีแบบพี่บ่นตลอดเลยว่าแบบเห็นปื้มกินแต่กับพี่ไผ่เอามาแบ่งที่บ้านปื้มก็เลยแบบอยากซื้อมาให้
สามซองเลยเหรอ
ใช่
ไม่แล้วอีกห่อนึงแกะแล้วนี่ใครไปแอบกินแล้วห่อนี้ก็หมดแล้วซองเปล่า
เฮ้ยถ้ามันโดนหน้าปื้มอ่ะพี่แมนไม่ต้องเล่นขนาดนี้ก็ได้มั้งไม่ต้องเล่นขนาดนี้ก็ได้มั้ง
พี่ไผ่พี่ไผ่ไปช่วยหน่อยเหมือนคุณแมนกับคุณปื้มเขาทะเลาะกันอะพี่ไผ่ไปช่วยหน่อยไฟถ่ายงานอยู่
โอ้ยอันตัวนี้เหรอคะคุณแมนคะอันเนี้ยคุณปื้มไม่ได้แกะพี่เป็นคนแกะ
เอาแล้วพี่ไปแกะทำไมอ่ะ
ก็พี่นึกว่าของพี่พี่ก็สั่งมาเหมือนกันเนาะของพี่อันเก่าอ่ะมันหมดไปแล้วพี่ก็เลยนึกว่าของพี่พี่ก็แกะกินเลย
โอ้ยไผ่
พี่ไม่คิดว่าคุณปื้มจะสั่งมาให้คุณแมนเนาะ
ผมก็โวยปื้มซะขนาดนั้น
โวยกันทะเลาะอะไรเรื่องเบบี้คอลลาเจนสี่ซองของพี่มาเดี๋ยวพี่เอามาเปลี่ยนให้ค่ะคุณแมน
พี่ไผ่คะปื้มสั่งไปสี่มันหายไปอีกหนึ่งนะคะ
มันอยู่ในห้องพี่นู่นแหละพี่ก็นึกว่าของพี่เนาะ
อ๋อค่ะ
ไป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 
ปื้มพี่ขอโทษไปชงให้พี่กินแก้วหนึ่งละกันพี่จะได้มีแรง
ถ่ายงานไม่ได้แล้วเนี่ยพี่ไผ่หงุดหงิดเล่า
ช่วงเบบี้คอลลาเจนนั้นช่วยสดชื่นเผื่อพี่สักแก้วด้วยค่ะ
โอเค อันนี้ชงง่ายมากค่ะมันไม่มีน้ำตาลกินร้อนๆแบบสดชื่นมากทุกคนต้องใส่น้ำแข็งด้วยแรงมากเลยพี่ไผ่ปลาซองใส่ปื้ม
แย่งกันกินเบบี้คอลลาเจนเนี่ยนะคะอากาศร้อนๆใจเย็นๆกระดกเบบี้คอลลาเจนสักแก้วนี่ก็ทำให้ฟินแล้ว
ก็ปื้มเห็นเขาบ่นว่าผิวแห้งเขาอยากผิวเนียนเหมือนเราปื้มก็เลยสั่งมาซื้อมาให้เขาหวังดี
แต่กินแล้วมันดีจริงค่ะนี่ผิวก็กระจ่างขึ้นนะคะเวลาออกแดดนะผิวก็ดีขึ้น
โอ้ยพี่ผายผิวนุ่มเหมือนผิวปุยแม่เลยนี่
เอ็งยอหรือเอ็งแกล้งยอพี่โม
ไปแกล้งจริงๆนี่
ใช่ไปดูพี่ไผ่คลิปเก่าๆได้นะคะทุกคนพี่ออมเพิ่งแซวพี่ไผ่เมื่อกี้นี่เองที่ว่าเก่าทำไมคะ
นุ่มอ่ะ
เขาบอกว่าพี่อะหน้าดำแล้วแก่แก่มาก
ใช่ ทุกวันนี้ก็เลยกินวันละสองซองเลยค่ะ
ไม่ต้องกลัวหมดค่ะช่วงนี้มีโปรหนึ่งแถมหนึ่ง สองแถมสองแต่ว่าพี่อะซื้อสองแถมสองเป็นประจำ
ปื้มก็ซื้อสองแถมสองค่ะรอบหน้าปื้มซื้อห้าแถมห้าถ้าเกิดว่าใครสนใจก็จิ้มตะกร้าได้เลยนะคะเดี๋ยวปื้มปักไว้ให้ค่ะพี่โมไปให้พี่แมนหน่อยพี่ไม่ไปอ่ะ
คุณแมนคะเบบี้คอลลาเจนมาแล้วค่ะ
คอลลาเจนสปื้มอ่ะ
งอนอยู่นู่น
งอนอยู่นู่น
ใช่
อืม